สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปความรักนะคะ เจาะลึกความรักคนโสดให้กับชาวธาตุลมกุมภ์มิถุนตุลย์นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ พลังงานความรักคนโสดในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าตรงนี้จะเป็นการอ่าน ภาพรวมของความรักนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เป็นเรื่องราวที่ถอดจากไพ่นะคะ เพราะนั้นอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ เพราะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศี คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า นะคะ คนโสดชาวธาตุลม พลังงานของคุณนะคะ น่ารัก อือหือ พลังงานคนโสด <laughs> พลังงานคุณนะคะ Life is a series of choice นะคะ Choose love อือหือ คนโสดอาจารย์ว่าคุณน่ะยังเป็นคนโสดที่เหมือนกับว่าไม่ได้ถึงกับปิดกั้นตัวเองในเรื่องราวของความรักนะคะ เหมือนกับ ชาวธาตุลมคุณอาจจะเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างเป็นแบบซีรีส์เป็นมหากาพย์ ในความรักของคุณมาแล้วนะคะ แต่คุณยังไม่ถอดใจนะคะ คุณยังเชื่อมั่นในความรักอยู่นะคะ อืม ตอนนี้คุณอาจจะติดซีรีส์นะคะ แล้วก็เหมือนกับ แอบรอคอยว่าเดี๋ยววันไหนสักวันเนี่ยความรักของเราอาจจะเหมือนกับเข้ามาเหมือนแบบ เหมือนกับใน ซีรีส์เรื่องโปรดของคุณอยู่ก็ได้นะคะ อืม เหมือนตอนเนี้ย เอ่อ คนโสดก็ยังมีความอินในเรื่องราวของความรักนะคะ ดูหนังดูภาพยนตร์ดูอะไรนะคะ ยังมีความหวังยังมีความฝันที่จะได้เจอความรักดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ อืม คนโสดชาวธาตุลมคุณมีความรักให้ทุกคนเลยนะคะ รวมถึงน้องหมาน้องแมว น้องนก น้องกระต่าย น้องเต่า น้องงู น้องอะไร <laughs> นะคะ สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของคุณนะคะ อืม คนโสดไม่เหงาเลยนะ คนโสดชาวธาตุลมรักสัตว์ รักธรรมชาตินะคะ I am surrounded by loving animals บางคนทำคาเฟ่ น้องหมา น้องแมวด้วยหรือเปล่านะคะ คนโสดชาวธาตุลมนะคะ ลูกเยอะเลยนะคะ ลูกมีหาง <laughs> นะคะ เป็นคนรักสัตว์นะคะ ชาวธาตุลม แล้วก็อาจจะอยากให้คนที่เข้ามารักสัตว์ในแบบที่คุณรักด้วยนะคะ Now I have no pain แสดงว่า ตอนนี้คุณไม่ได้เจ็บปวดกับเรื่องราวของความรักแล้วนะคะ คุณให้อภัยไปหมดแล้ว คุณเปิดใจ คุณทำใจได้หมดแล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะ เพียงแต่ว่าน่าจะรอความรักดีๆที่จะ มีเข้ามาหาคุณมากกว่านะคะ คนโสด ขอดูต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกเรื่องราวอะไรอีกบ้าง Mirror นะคะ Mirroring each other อืม เหมือนกับว่า คนโสดแอบแบบ อืม แอบเหมือนกับ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะ เหมือนกับว่าแอบเหงาเหมือนกัน เห็นคนนู้นก็มีแฟน คนนั้นก็มีแฟน เราไป งานแต่งเพื่อนคนนู้นเพื่อนคนนี้ เอ้าเราล่ะนะคะ ทำไม สวยก็สวยหล่อก็หล่อ ทำไมเหมือนกับยังโสดอยู่ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มันแบบเหมือนกับรีมายทำให้เราย้อนคิดอะนะคะ อดที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นไม่ได้ หรือบางทีก็เจอแบบพวก ป้าข้างบ้านชอบเปรียบเทียบ โอ้ คนนู้นคนนี้เขาแต่งงานเขามีลูกกันแล้ว อันนี้เมื่อไหร่จะแต่ง อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีอารมณ์แบบ แอบเศร้าๆนะคะ แอบเอ๊ะ ทำไมฉันจะโสดนานไปหรือเปล่า <laughs> นะคะ อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ คนโสดชาวธาตุลมนะคะ เอ่อ อะไรเอ่ย Poker Face นะคะ เอ่อ Taking a chance นะคะ Risk and options อืม เหมือนกับว่า คุณค่อนข้างที่จะกังวลนะคะ ถ้าเกิดจะมีความรักที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เหมือนกับคุณไม่รู้หรอกว่าภาย ภายนอกนะคะ สิ่งที่เขาแสดงกับคุณสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสของเขาเนี่ย เขาจริงใจกับเรามากแค่ไหน เหมือนกับตอนนี้จริงๆอาจจะมีคนที่พยายามเข้ามาในความสัมพันธ์เข้ามา เอ่อ เหมือนกับ ทำให้คุณสนใจในตัวเขาก็ได้ แต่ว่าคุณเหมือนกับดูเขาอยู่นะคะ เหมือนกับบางคนเนี่ยดูยังไม่ค่อยน่าไว้ใจก็ได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับ ต้องระวังป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ ชาวธาตุลม โอ้ย abundance นะคะ ไม่เป็นไร <laughs> นะคะ คนโสดชาวธาตุลมแบบอารมณ์แบบไม่เป็นไร ถึงฉันจะโสดนะ แต่ฉันก็สวยแล้วก็รวยมาก <laughs> นะคะ เงินมาเต็มไปหมดเลยนะคะ คนโสดนะคะ ถึงฉันจะโสดแต่ฉันก็หล่อ ฉันก็รวย อ่า นะคะ เรื่องรักเอาไว้ที่หลังก็ได้ ถ้าไม่ถูกใจพักไว้ก่อนนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อืม เหมือนกับในที่สุดอะ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหา เจอการเปรียบเทียบนะคะ เจอแบบคนมาบูบี้ มาบูลลี่คุณว่าทำไมโสดนาน แต่ว่า โสดแล้วรวยอะ <laughs> โสดแล้วมีชีวิตที่อิสระ โสดแล้วมีเสรีภาพทางการเงินนะ ต่อกลับไป บอกว่า <laughs> หน้าหงายกันไปเลยนะคะ เพราะว่าชาวธาตุลมคนโสดเนี่ยขยันทำงาน ขยันทำมาหากิน ขยันหาเงินมากๆนะคะ บางคนแบบตั้งตัวได้ตั้งแต่อายุยังน้อยนะ อายุน้อยร้อยล้านก็ได้นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ สุดท้ายคุณกลับมาจัดการอารมณ์ความรู้สึกจัดการกับ mindset ของคุณได้นะคะ มีพลังงานในแง่บวกเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ไปมูที่ไหน manifest เนี่ย ขอเรื่องรวยไว้ก่อน <laughs> นะคะ ถ้าไม่ลืมก็ค่อยขอเรื่องคู่นะคะ อารมณ์แบบเนี้ยนะคะ เหมือนกับคุณอยากดูแลนะคะ gratitude ตอบแทน คนที่มีพระคุณกับคุณ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เหมือนกับดูแลเอาใจใส่คนที่รักคุณคนในครอบครัวของคุณมากกว่านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเรื่องของความรักส่วนตัวก็ เอ่อ ถ้าจะเข้ามานะคะ ถ้าจะถูกใจก็เปิดใจคบหาดูใจกันได้นะคะ อารมณ์แบบว่าถ้าไม่ถูกใจก็ ก็ไม่เป็นไรก็รอได้นะคะ อารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ ชาวธาตุลม อ่ะ ทีนี้มาดูซิว่าเราเพราะอะไรเนี่ยคุณถึงโสดเนี่ย ขอดูซิเหตุผลที่คุณโสด เกิดอะไรขึ้นนะคะ อืม แปดถ้วย เหมือนกับชาวธาตุลมคุณเป็นฝ่ายที่เดินออกมานะ จากความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ ออกมาจากเหตุการณ์อะไรที่มันไม่ดีอ่ะ อืม นะคะ แล้วเหมือนกับคุณตัดสินใจถูกด้วยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่คุณออกมาแล้ว abundance คุณสร้างตัวเองจนมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ นะคะ เหมือนกับไม่เสียใจนะ ทางเดินที่เลือกแล้ว ไม่อาจหวนคืนนะคะ มีไพ่ของหกถ้วยนะคะ หลุดออกมา อืม เหมือนกับยังมีอารมณ์ คิดถึงนะคะ ความรักครั้งเก่าๆอยู่บ้างนะคะ แต่เหมือนกับว่ามันจะอยู่ในความทรงจำของคุณน่ะนะคะ เหมือนคุณเลือกที่จะเหมือนกับว่า ไม่อยากที่จะเกลียดกันก็ได้นะคะ เนี่ย แปดถ้วย หกถ้วย เดินออกมาในขณะที่ความสัมพันธ์น่ะ มันก็ยังเหมือนกับเป็นเพื่อนกันได้นะคะ หรือว่าบางคนที่มีลูกนะคะ ก็ยังกลับมาทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับลูกได้นะคะ โอ้โห มันเท่อะไรขนาดนี้นะคะ ชาวธาตุลม อัศวินดาบ ถือดาบออกมาเลยนะคะ คุณไม่ ไม่ย้อนกลับไปมองแล้ว เพราะว่าคุณเดินหน้าเต็มที่กับสิ่งที่คุณอยากทำกับการสร้างความสำเร็จ สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชีวิตของคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ ตัดแล้วตัดเลยนะคะ ดูสิ ถือดาบ นะคะ ชีวิตของคุณเดินหน้าได้ด้วย ด้วยตัวคุณเองนะ คุณไม่ง้อคนรักเก่าของคุณแล้วนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ แถมคุณอาจจะทำได้ดีกว่าเขาซะอีก <laughs> นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูกันต่อดีกว่านะคะ เรื่องราวความรักของชาวธาตุลม อ่ะ มาดูเรื่องราวความรักของคุณนะคะ ชาวธาตุลมคนโสดนะคะ ขอดูซิเรื่องราวในเดือนมีนาคมจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ รออยู่นะคะ จะมีเข้ามาไหมลุ้นอยู่เหมือนกันนะคะ ชาวธาตุลมนะคะ หรือว่าตอนนี้แอบรอข่าวดีจากทางไกลไปแอบปิ๊งปังใครนะคะ ที่เป็นคนไกลๆต่างจังหวัดต่างชาติอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ อืม ยังไงเนี่ย <laughs> อื้อหือ The Sun นะคะ พลังงานของ The Sun ที่เข้ามานะคะ หรือคุณเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเจอใครสักคนที่ถูกใจแล้วนะ The Sun นะคะ แล้วเขาดูดีมากๆ มีไพ่ของสองดาบ แปดถ้วยนะคะ หรือว่าคนคนนี้ก็เพิ่งเลิกลาจากแฟน เพิ่งอกหักมาเหมือนกัน แล้วคุณเหมือนกับ อาจจะมีความรู้สึกดีๆ ความประทับใจอะไรดีๆ เกี่ยวกับตัวเขาอยู่แล้วนะคะ อืม เหมือนกับอาจจะอยากเข้าไปในความสัมพันธ์ อาจจะอยากไปปลอบใจไปเยียวยาหัวใจของเขาหรือเปล่า ชาวธาตุลม ก็อาจจะเป็น The Emperor นะคะ เป็น เอ่อ ชาวลัคนาราศีเมษก็ได้นะคะ ไพ่ประจำตัวราศีเมษ หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีนะคะ หรือเป็นระดับหัวหน้า เป็นระดับเจ้าของกิจการนะคะ เป็นคนที่เก่งมากๆก็ได้นะคะ อืม หรือเป็นคนเก่ง คือเรื่องงานเรื่องอะไรประสบความสำเร็จหมดเลย แต่ว่าเรื่องความรัก เขาไม่ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะ หรือมันเป็นอะไรที่เรื่องราวชีวิตคล้ายคุณหรือเปล่านะคะ มีความเห็นใจกับเรื่องราวชีวิตที่คล้ายๆกันก็ได้นะคะ กับคนคนนี้ มีไพ่ของเก้าเหรียญนะคะ บอกแล้วคนโสดชาวธาตุลมนะคะ เก้าเหรียญคนโสดสวยแล้วก็รวยมาก โสดสวย เอ้ย โสดหล่อมากนะคะ โสดหล่อแล้วก็รวยมาก สเตรนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ได้ ว้าว Wheel of Fortune ค่ะ ว้าว หนึ่งไม้เท้า โอ้ หนึ่งไม้เท้าตามมานะคะ ตาม Wheel of Fortune มาแล้ว ว้าว แปดไม้เท้า พลังงานดีนะคะ ชาวธาตุลม อื้อหือ เหมือนกับเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาน่ะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่เจ็บมานะคะ แล้วก็เดินออกมาจากความรักที่มันเจ็บปวด ที่มัน toxic นะคะ เดินออกมาแบบ นิ่งๆเลยแบบสง่างามมากๆนะคะ ไม่เหมือนกับไม่พยายามไปดราม่าอะไรกับมันนะคะ อืม เหมือนกับว่าคนหนึ่งก็เป็นเก้าเหรียญ คนหนึ่งก็เป็น สเตรนน่ะนะคะ เหมือนคุณสองคนเป็นคนที่จัดการกับอารมณ์ความรู้สึก จัดการกับเรื่องราวปัญหาชีวิตของคุณได้ได้ดีมากๆนะคะ อาจารย์รู้สึกเหมือนชาวธาตุลมคุณน่ะจะเป็นคนเก่งกับคนเก่งที่ได้มาเจอกัน นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับว่าเรื่องราวอะไรในอดีตก็ตามนะคะ เหมือนกับคุณสองคนไม่อยากที่จะหันกลับไปมองมันอีกแล้วอะนะคะ แล้วเมื่อ Wheel of Fortune จักรวาลเหวี่ยงให้คุณสองคนได้มาเจอกันน่ะ แล้วมันเป็น right time ของคุณ เป็นเวลาที่ใช่นะคะ เนี่ย อืม หรือว่าก่อนหน้านี้ไม่แน่นะ The Sun น่ะ คุณอาจจะเคยปิ๊งปังอะไรกันมาก่อน เออ อาจจะเหมือนกับว่าช่วงนั้นอาจจะมีใครที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือทั้งคู่อยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ไม่สามารถสานต่อความสัมพันธ์กันได้ แต่ว่าเหมือนกับ พอทั้งสองฝ่ายโสดแล้วนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโสดมานาน อีกฝ่ายหนึ่งเพิ่งโสดก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วมันถึงเวลาของพวกคุณเลยเป็น right time เป็น divine timing ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยอาจจะได้มาเจอกันหรือบางคู่ได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วการมาพบกันในครั้งนี้มันคือเวลาที่ใช่ของคุณทั้งสองคน เห็นไหม <laughs> Wheel of Fortune กับหนึ่งไม้เท้านะคะ ในการที่คุณจะได้มาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ แล้ว ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนเนี่ยแปดไม้เท้ามันจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วอะนะคะ มันคือคนที่ใช่ มันคือเวลาที่ใช่ เพราะฉะนั้นเหมือนกับ มันไม่ต้องพูดเยอะก็ได้ มันรู้กันอยู่ด้วย ด้วยสายตานะ ในแววตา ในความรู้สึกของคุณทั้งสองคนว่าความรักครั้งเนี้ยนะคะ Strength น่ะ มันไปด้วยกันได้แน่ๆนะคะ มันใช่แน่ๆ Wheel of Fortune เป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันแน่ๆนะคะ อารมณ์แบบอย่างนี้ อืม ขอดูต่อนะคะว่าจะยังไง ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็ราชินีถ้วยนะ คนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ อืม มีไพ่ของห้าดาบค่ะ แล้วก็มีไพ่ของสี่เหรียญนะคะ ราชินีดาบค่ะ ลุ้นกันต่อนะ ชาวธาตุลมพลังงานคุณมาแล้วนะ หรือเป็นชาวธาตุลมด้วยกันนะคะ กุมมิถุนตุลก็ได้ ราชินีดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็มีไพ่ของสามดาบนะคะ หกดาบค่ะ อืม เหมือนกับว่าความรักของคุณกับเขาอะนะคะ เหมือนกำลังจะเริ่มต้นนะคะ กำลังจะเหมือนกับผูกสัมพันธ์กันได้ด้วยดี แต่ว่าเหมือนกับอยู่ดีๆอะมันมีพลังงานของคนเก่านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา มันมีคนเก่าที่พยายามหวนเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ทำให้สามดาบอะมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันกลายเหมือนกับมันเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะคะ แต่เหมือนกับ ฝ่ายที่มีคนเก่ากลับมาเนี่ยหกดาบ เหมือนกับว่า พยายาม ทำตัวเหินห่างนะคะ พยายามให้ความชัดเจนว่า เอ้ย มันกลับไปไม่ได้แล้วนะ มันห่างกันแล้ว มันแยกกันแล้ว มันอาจจะหย่าร้างกันแล้ว หรืออะไรบางอย่าง นะคะ อืม อารมณ์แบบนี้นะคะ เหมือนกับมันมีฝั่งคนเก่าของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะคะ สี่เหรียญห้าดาบที่เหมือนกับว่า พอ พอเสียนะคะ เสียคุณหรือเสียคนรักของคุณไปเนี่ย มัน มันทำใจไม่ได้นะคะ หรือชีวิตมันไม่สงบไม่ราบเรียบ ไม่สุขสบายเท่าตอนที่ มีคุณหรือคนรักของคุณอยู่นะคะ ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าพยายามกลับมาที่จะมางอนง้อขอคืนดีนะคะ ความเป็นห้าเหรียญน่ะ อืม ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณสองคนทั้งคู่เนี่ยลำบากใจมากๆนะคะ เหมือนทุกอย่างเนี่ยมาเริ่มจูนเข้าหากันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับอายุแตกต่างกันนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะอายุมากกว่าเยอะหรือว่าเด็กกว่าเยอะก็ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหานะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะคะ แต่ว่าพออาจจะมีคนเก่าหรือมีใครที่เข้ามายะเข้ามาพยายามเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานี่แหละ มันก็เลยสร้างปัญหาที่ทำให้เกิดความขัดแย้งนะคะ ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันกระอักกระอ่วนใจหรือมันรู้สึกเหมือนกับ ทำตัวไม่ถูกในความสัมพันธ์ตรงนี้ขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราขอดูนิดนึงนะคะว่าจะยังไง อืม เหมือนกับกำลังจะดีแล้วนะคะ พระเอกนางเอกกำลังจะได้มาเจอกันรักกันแล้วนะคะ อืม ก็จะมี เอ่อ ราชาถ้วยนะคะ ก็อาจจะมีแบบคนที่สร้างสีสันให้กับละครเข้ามานะคะ อ่ะ ทีนี้ราชาถ้วยมาพร้อมกับ สิบดาบค่ะ The Empress นะคะ ว้าว หกถ้วย แปดเหรียญนะคะ แล้วก็ราชินีเหรียญค่ะ มีพลังงานชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันเข้ามาด้วยนะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ของแปดดาบค่ะ อืม เหมือนกับว่า อาจจะเป็นตัวเขานะคะ ที่พยายามที่จะเหมือนกับบอกว่าสิบดาบนะคะ มันจบแล้วนะคะ กับคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เพราะว่าเหมือนกับตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ มันกำลังอยู่ในขั้นของการ เอ่อ เริ่มต้นนะคะ ในการสร้างความรู้สึกดีๆ มีความรักที่โรแมนติกต่อกันนะคะ ความเป็นหกเหรียญน่ะนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็รู้ดีแหละว่าคุณอาจจะไม่พอใจนะคะ ถ้าเกิดว่าอาจจะเป็นฝั่งของเขาที่มีคนเก่าเข้ามาเนี่ยนะคะ แต่เหมือนกับว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธอะไรบางอย่างได้นะคะ อาจจะได้มีภาระผูกพันหรือมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาต้องเข้าไปแก้ไข นะคะ เหมือนกับเขาพยายามขอให้คุณแบบว่าเข้าใจอะนะคะ ในเรื่องราวในปัญหาของเขาตรงนี้นะคะ อืม คือเขาก็อาจจะเหมือนกับไม่แน่ใจว่าคุณจะรู้สึกยังไงนะ ความเป็นแปดดาบอะนะคะ อาจจะเดาใจคุณไม่ออกแต่เหมือนกับว่า เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่ เกิดปัญหาที่ไม่พึงพอใจขึ้นแล้วเขาก็เหมือนกับพร้อมที่จะเคลียร์พร้อมที่จะอธิบายให้คุณเข้าใจนะคะ อ่ะ ดูกันต่อนะคะ ชาวธาตุลม มีไพ่ของเดวิล แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ มีไพ่ของ Hermit นะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ สองถ้วยนะคะ สองเหรียญค่ะ มีไพ่ของ The Star ค่ะ แล้วก็ราชาไม้เท้า อืม เพราะนั้นตรงนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นบทพิสูจน์ตัวคุณด้วยนะคะ ชาวธาตุลมว่าเหมือนกับว่า คุณจะ เขาเรียกว่าอะไรเดียแสดงปฏิกิริยายังไงนะคะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ สมมติว่าคนที่เข้ามาคนเก่าของเขาเนี่ย เดวิล เข้ามาตามหึงตามห่วงคุณเนี่ยนะคะ ทั้งๆที่เหมือนกับว่ามันจบกันไปแล้ว เขาก็ไม่มีสิทธิ์แล้ว แต่ว่าก็ยังเหมือนกับอาจจะมาอ้างสาเหตุว่าเป็นเพราะคุณหรือเปล่านะคะ ที่ทำให้แฟนของเขาเลิกลากับเขาหรืออะไรบางอย่างนะคะ หรือว่ามา ทำอะไรใส่โดยที่ไร้เหตุผลกับคุณ แต่ว่า Hermit คุณเลือกที่จะนิ่งนะ อืม จริงๆเหมือนกับมีทางเลือกอะไรบางอย่าง คุณจะจัดการไปเลยก็ได้ แต่ว่า Hermit คุณเลือกที่จะนิ่งนะคะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าให้เกียรติคนรักของคุณก็ได้นะคะ ถ้ามีใครเข้ามาใน เอ่อ สร้างปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ อดทนมากนะคะ เจ็ดไม้เท้าอะนะคะ เหมือนกับตรงเนี้ยมันทำให้คุณดูดีมากๆนะคะ ในสายตาของ แฟนคุณ ในสายตาของคนรักของคุณ เพราะว่าเขานับถือในความดีในความอดทนอดกลั้นของคุณมากๆนะคะ ชาวธาตุลม อืม เหมือนกับตรงเนี้ยคุณได้ทำคะแนนนำไปเลย นะคะ เนี่ยสองถ้วยอ่ะ เหมือนกับว่าโอ้โห อย่างนี้แหละ นะคะ คนดีคนใจเย็น คนที่สุขุม คนที่รอบคอบนี่แหละ คือคนที่เหมาะสมที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะคะ ดูสิสองถ้วยอ่ะ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณเข้าใจความรู้สึกของเขามากๆ แล้วเขาก็ประทับใจในตัวคุณมากๆนะคะ อืม ปัญหาตรงเนี้ยเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะต้องจัดการอะไรยังไงนะ แต่ว่าเขารู้สึกว่าด้วยความชัดเจนของเขาเนี่ย เขาเลือกที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ เขาอยากให้ฝ่ายที่อาจจะ เข้ามาตรงเนี้ยนะคะ เลิกลาไปเองนะคะ อืม เหมือนกับสุดท้ายเขาเดินหน้ากับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากขึ้นนะคะ เนี่ย The Star ตรงเนี้ยนะคะ อืม หรือคนที่เข้ามาตรงนี้อาจเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ สุดท้ายเขารู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์ที่มัน จริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะ The Star กับราชาไม้เท้า เพราะว่าเหมือนกับคุณเป็นคนที่สามารถที่จะดูแล สามารถที่จะไปด้วยกันได้นะคะ มีความเข้มแข็ง มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ รู้จักคิดแล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ทำอะไรก็นึกถึงคนอื่นๆเสมอนะคะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นอะไรที่แบบ มันชนะใจเขามากๆ คุณโดดเด่น คุณไม่เหมือนใครนะคะ ชาวธาตุลม เขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่คว้าคุณไว้เนี่ย เขาจะเสียโอกาสสำคัญมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม สุดท้ายนะคะ เหมือนเขาให้ความชัดเจนกับคุณมากขึ้น แล้วก็พยายามที่จะไปต่อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อืม อ่ะ ขอดูซิว่า ฝั่งของเขานะคะ มีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะ คิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้าง หรือจะ take action อะไรอีกบ้างนะคะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า เหมือนเขาพร้อมที่จะจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะคะ พร้อมเดินหน้าต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ ราชินีถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ ว้าว สิบถ้วยค่ะ อืม เหมือนกับมันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยเผลอๆนะคะ มันอาจจะเป็นคนโสดที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว เรามาเจอกันก็ได้ว่าเป็นไพ่ของครอบครัวขึ้นมานะคะ หรือเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาอยากพาคุณมารู้จักครอบครัวของเขานะคะ เอ่อ พ่อแม่เขาลูกเขาหรืออะไรบางอย่าง ถ้าเขาแบบมีเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวอยู่นะคะ มีเกณฑ์ที่เขาอยากจะพาคุณไปทำความรู้จักนะคะ ไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือไปให้คนในครอบครัวเนี่ยได้รู้จักคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเขาประทับใจในตัวของคุณมากๆ Temperance นะคะ แล้วก็เจ็ดดาบค่ะ ว้าว The Fool ค่ะ ตรงนี้ไพ่สลับตัวตนกันได้นะ แล้วก็มีไพ่ของแปดดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่ของสี่ถ้วย อืม เหมือนกับสุดท้ายนะคะ เนี่ยเขาเดินหน้าในการแก้ไขปัญหาในการเปลี่ยนแปลงนะคะ กับ เอ่อ เจ็ดดาบกับความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า แอบเข้ามาวุ่นวายนะคะ หรือคนรักเก่าที่อาจจะเข้ามาวุ่นวายกับเขา หรือใครที่เหมือนกับว่า เอ่อ อาจจะเข้ามาชอบเขามาตามตื้อเขาอยู่นะ เหมือนเขาจัดการนะคะ เพื่อให้เขาได้เป็นอิสระจริงๆนะคะ ในการที่จะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณนะคะ เพราะว่า เขาเองเนี่ยรู้สึกว่า กลัวว่าคุณจะเหมือนกับไม่พอใจนะคะ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน แล้วก็มีอาจจะเป็นมือที่สามหรือใครที่เข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะนั้นเขาก็เลยต้องรีบเคลียร์ตัวเองเคลียร์ปัญหานะคะ ให้ความชัดเจนกับคุณก่อนเพื่อที่จะได้ไปต่อกันได้นะคะ เพราะเขารู้สึกว่าถ้าจะมีความรักครั้งใหม่นะคะ ให้ใครเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขาอ่ะ เขาก็อยากให้เป็นคุณนะคะ ชาวธาตุลม อืม นะ อันนี้อารมณ์ความรู้สึกของเขา นี่มาดูอารมณ์ความรู้สึกของชาวธาตุลมบ้างนะคะ มีไพ่ของห้าดาบค่ะ แล้วก็ The Emperor นะคะ มีไพ่ของสี่ไม้เท้าค่ะ The Moon นะคะ แล้วก็ Strength นะคะ อืม ชาวธาตุลมนะ จะรู้สึกว่าคนนี้คุณถูกใจเขามากๆนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีปัญหา มีใครที่เป็นส่วนเกินเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่า คุณ คุณเข้าใจนะคะ เนี่ย Strength คุณอยู่เคียงข้างเขานะคะ คุณไม่หนีหายไปไหนนะคะ อยู่ให้กำลังใจนะคะ เหมือนกับเขาให้ความชัดเจนกับคุณแล้ว เขาให้คุณเป็นตัวจริงของเขาอะ คุณก็เลยเหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ยมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ นะคะนะเพราะฉะนั้นต่อให้มีปัญหาความยุ่งยากอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาแต่ว่าเขาเดินหน้าแก้ไขปัญหาเขาคุยกับคุณเขาให้ความชัดเจนกับคุณคุณก็พร้อมที่จะรอพร้อมที่จะรอเพื่อเริ่มต้นใหม่กับเขานะคะเคลียร์ปัญหาอุปสรรคอะไรไปบางอย่างนะคะแต่ว่า The Moon อาจจะใจเสียใจแป้วนิดนึงนะคะกับเหมือนกับว่าความรักที่มีเข้ามาแล้วมันอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่ทำให้เราแบบใจเสียขวัญเสีย แต่สุดท้ายความรักกลับมาแข็งแรงกลับมาไปต่อกันได้นะคะคนโสดนะคะเพราะนั้นอาจจะเหมือนกับว่ามีวิบากกรรมความรักอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาเป็นปัญหาอุปสรรคระหว่างคุณกับคนรักได้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะมีการเคลียร์กันนะคะเพื่อได้เพื่อได้ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเดินหน้าไปต่อกันได้นะคะคนโสดนะคะสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ